สวัสดีครับ พบกับวินเห่า 15 วันนี้นะครับ ก็ได้ตัวเตา sukishi limited โคลาหรือว่าโค้กนะครับ สีแดงมา เดี๋ยววินจะพาไปดูนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงแล้วก็น่าใช้หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถจองได้แล้ว เพราะว่าเขาปิดรับออเดอร์ไปแล้ว แต่จะเอามาอวดไปดูกันครับ ไป นี่ก็ได้เตามิซูมารุนะครับ เป็นเตาของโค้ก limited จะมี 2 สี แต่วันนี้วินได้สีแดงมา เดี๋ยวเรามาแกะกัน แกะกันเลย ตัวเตาจะเป็นโคลาสีแดง ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นเตาโค้ก เห็นไหม จะเป็น sukishi และโคคาโคล่าเป็น limited นะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือฝา สุกี้สายไฟ ก็มีปุ่มเปิดระดับได้ 2 ระดับนะครับ แยกเตาปิ้งกับเตาสุกี้เหมือนเดิม เดี๋ยววินจะถ่ายรายละเอียดให้ดูนะครับ ว่าแต่ละส่วนมันเป็นยังไง ไปดูกันครับ มาป้าย limited sukishi แล้วก็โคลาแปะอยู่นะครับ เป็นปุ่มควบคุมแยกนะครับ ระหว่างสุกี้แล้วก็ปิ้งย่างนะครับ ขึ้นมาดูกันว่าเตาสุกี้เป็นแบบนี้ ส่วนปิ้งย่างอยู่ด้านขวาแบบนี้นะครับ ไปดูที่เสียบปลั๊กกัน ที่เสียบปลั๊กจะเป็น 3 รูนะครับ แล้วก็มีฝาปิดชาบูมาให้ ดีงามตามท้องเรื่องครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของเตา sukishi โคลา limited แล้วถ้ามีสินค้าอะไรที่น่าสนใจวินจะเอามารีวิวให้ดูอีกนะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย